สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำไข่ลูกเขยใช้ไข่ไก่นะครับต้มไข่จนกระทั่งมัน เรียบร้อย แล้วเกลี่ยต้องทิ้งให้มันเย็นน้ำมันหอมเจียวใส่เข้าไปในนี้เอาน้ำตาลใส่เข้าไปในนี้ก่อนขยี้ให้มันละลาย ก็เอาน้ำปลาใส่เข้าไปนะครับ ใส่แค่นิดเดียวก่อน ใส่น้ำเอามาชิมได้แล้ว อร่อยผมรอให้มันเหนียวนิดหนึ่งโดยมากแล้วผู้ใหญ่เขาก็จะผ่าไข่ครึ่งหนึ่งแล้วเอาซอสนี่ราดผมเอาไข่ใส่เข้าไปในนี้ก่อนให้มันเคลือบสีมันได้สวยหน่อยแล้วเสร็จแล้วผมปิดไฟได้แล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยครับ ราดซอสนะพริกทอดมา หอมเจียว ใบผักชีใส่เข้าไปนิดเสร็จแล้ว